เอาแล้วพัดลมไปเท่าไหร่
จะ สองนาทีแล้วครับสองนาที
เออ ให้เอาประธานผมเป็นในหมาวะเนี่ย
เออ ไหลครับไหลหมายเลขหนึ่งเปิดบ่วงแล้วครับสิบห้าเอ้ย
นะ ไหลไหลเบอร์สองเบอร์สองอ๋อเมื่อกี้มันเป็นฐานสิงโตอยู่เบอร์สองเบอร์สอง
ขออภัยครับสิบสองคะแนนครับ
เออมาเอาอีกร้อยหนึ่งเดี๋ยวที่นุเดี๋ยวที่นุ คิดแล้วว่าเออเอาหน่อย แหมวันนี้มึงเอ้ยวันเกิดแล้วกองโป เต็มคาบละมึงวันนี้แล้วหัวหน้านุด้วย นะ ไหลเข้าไป นี่มันต้องจะลาวุธเดียว นิดมันต้องมาหมูกัน เอานะครับแหมตอนนี้ทางหน้าที่สามขอบคุณนะเห็นอ้อยังอยู่วนในคณะที่สองคนเดินอ้อไปซะแล้ว ไอ้หาเงินรางวัลไทยที่เออสี่คะแนนลูกเลทิศใช้ได้วะทิศว่าแจ๋วแจ๋วแจ๋วเนี่ยเอาไปแล้วเออไม่เป็นไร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 ไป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 ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออฮอนฮอนนะฮอนไปทางนู้นเออเพราะว่าพรมาตรฐานนะครับ เออหันไปเออ เอาแล้วนะเตะไปเถอะคะแนนมีแล้วมั้งวะลงคะแนนเอาละอ้าวอันดับที่หนึ่งสี่หกห้า ที่สามเบอร์หนึ่งครับสี่คะแนนอันดับที่สอง เออแหมทีมนี้กูไม่อยากพูดในเรื่องลากตัวเนี่ยมาลากตัวกันนี่ลายเบอร์สี่หัวหน้าเขาแล้วหวานเจี๊ยบเอาแล้วเว้ยมี เอฟ ซี ด้วยโอ้ เอฟ ซี ด้วย ขอเอ้ยอย่างเพิ่งจะเพิ่งที่ข้างบนมันต้องเก็บไว้ในใจก่อนข้างบวกเนี่ยมึงเชื่อกูอ๋อ มึงให้ตีตอนนี้ถ้ามึงตีตอนนี้แล้วเหลือสองร้อยแต้มเออมึงต้องให้ตีตอนสามร้อยผ่านแล้ว เออกูกูกูเคยเห็นน่ะวัดสิงห์กูเห็นหลายปีแล้วนี่หัวหน้าเป็นไงติดไหลก็ได้แอคด้วยเป็นไงโจรเรียกตำรวจมาจับด้วยเป็นไงเป็นไง